สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาสิริขวัญจานสิริในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมมาช็อปมาเที่ยวมาชิม งานที่มีชื่อว่า Mommy Garage ว้าว นี่ขนาดแค่ชื่อนะคะ คอนเซปต์ของเขาเกี่ยวกับแม่ ๆ และลูก ภาพบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นยังไง ตามตุ๊กตามาชมกันเลย
By the way, huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want.
ค่ะ และตอนนี้ตุ๊กตาก็ได้อยู่กับสาวสวยคุณเอ๋แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋คะคอนเซปต์งานในวันนี้เนี่ยจะเน้นกลุ่มเป้าหมายแบบไหนคะ
จริงๆ แล้วในส่วนของ A-Link เองเนี่ยเราแยกออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ ก็คือในส่วนของ Community Mall หรือว่า Transit Mall ที่เราจะให้พื้นที่ลักษณะการบริการให้พื้นที่เต็มรูปแบบก็คือมีสีสันหลายสีให้ได้มาเลือกใช้บริการกันนะคะ แต่ในส่วนของตลาดเองเนี่ยเอ่อเราทำรูปแบบให้ค่อนข้าง Variety ก็คือแต่ละเอ่อการจัดกิจกรรมจะแตกต่างกันไปอย่างยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแม่และลูก ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณแม่แม่นางฟ้าของเพจ Mommy Garage ที่ร่วมมือกับทาง A-Link ในการจัดเหมือนเปิดท้ายขายของสนุกสนุกอะนะคะ ถ้าเกิดเห็นบรรยากาศก็จะแบบว่าสนุกมากเด็กก็มาเล่นคุณแม่ก็ขายของไป
เด็กๆนี่เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในอีกเนี่ยจะมีอะไรที่น่ารักน่ารักกว่านั้นเยอะอะค่ะก็อันนี้เป็นหนึ่งในคอนเซปต์คือเราพยายามสร้าง A-Link ให้อบอุ่น พยายามทำให้รูปแบบไม่ว่าจะเป็นเอ่อผู้ค้าขายก็ดี ในส่วนของผู้มาใช้บริการก็ดีรู้สึกว่าอบอุ่น อยากเข้ามาซื้อขายง่าย ใช้จ่ายง่ายอย่างอย่างคุ้มค่าไม่เกินไป
และตอนนี้ตุ๊กตาก็อยู่กับสองสาวสวยพี่บิ่มและพี่ฝันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบที่มาที่ไปจังเลยที่ได้มาจับมัมมี่วันนี้ค่ะ ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็เริ่มจากไหนดี
ให้เราเล่าไหม
อ่ะ <laughs> โอเคอ่ะลอง
ก็คือคือเมื่อไม่นานมาเนี้ยค่ะ คือเราสองคนเนี่ยเป็นแอร์การบินไทย
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่นานมาเนี้ยทางบริษัทเนี่ยเขาก็มีเอ่อมีเป็นสมาคมเนอะของลูกเรือ
อือหือ
ให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยกันขายของเหมือนเอาสมบัติแบบว่าสมบัติผลัดกันชมอะค่ะ มาขายโดยที่รายได้จากการออกบูธเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งช่วยสังคมเนาะเป็นการกุศล
อือหือ
ทีนี้ในวันที่เรากำลังจะไปขายกันเนี่ยสองคนเนี่ยฝันกับบิ๋มไปขาย บิ๋มก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยฝันเราอยากแบบคือคือบิ๋มเนี่ยเป็นเจ้าของเพจ Mommy Garage แล้วก็บิ๋มก็พูดขึ้นมาว่าเออทำไมเราไม่มีงานแบบนี้สำหรับ Mommy Garage บ้าง เพราะว่าเราอยากได้อารมณ์ว่าโละสมบัติเหมือนกันแต่ว่าเป็นแนวของแม่และเด็ก ก็เลยใช่เขาก็พูดขึ้นมาแต่เขาไม่ได้พูดคือเขาพูดให้เราเสร็จเนี่ยเขาก็สไตล์เขาอะค่ะคือทุกอย่างลง Facebook เธอก็กดเลยว่าอยากมีผู้ใหญ่ใจดีจังเลยอยากจัดนู่นจัดนี่อยากอย่างเงี้ยเสร็จก็มีคนหูไวตาไวคือคุณเอ๋ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยก็เอ่ออย่างที่ฝันรู้จักส่วนตัวนะคะเขาเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็คิดเร็วทำเร็วเขาก็เลยโพสต์เข้ามาในเพจ Mommy Garage เลยว่าอยากชวนคุณแม่นะคะมาช่วยกันมาร่วมกันขายของโครงการนี้เอ่อมีพื้นที่ให้เท่านี้เท่านี้แล้วก็ให้ลงชื่อปรากฏว่าวันนั้นเป็นไงคะ เพจแบบ
คนเข้ามาถล่มทลายเออ <chuckles>
ถล่มทลาย ถล่มทลายคือแบบแล้วฝันเนี่ยรู้ทีหลังตอนนั้นคือกำลังขายของกันอยู่สำหรับงานการบินไทยวันนั้นบิ่มวิ่งมาแบบฝันคุณเอ๋รู้จักคุณเอ๋ไหมคุณเอ๋เขาจะให้เราขายของคือทุกคนแบบตื่นเต้นดีใจกันมากแล้วก็ฮะจริงหรือเปล่าคือดีใจมากเลยมือก็รับเงินมือก็รับเงินอยู่เพราะว่าตอนก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ขายของกันอยู่
เริ่มต้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็เลยนับตั้งแต่วันนั้นมาก็ ก็ประมาณสองอาทิตย์ได้มะคือมีคนจองบูธสละสิทธิ์ขอ standby ลุ้นกันตลอดคือเพจ Mommy Garage เนี่ยแบบคึกคักมาก
แหมคุณผู้ชมตุ๊กตากำลังสนุกเพลิดเพลินกับการช็อปของอยู่เลยค่ะ เพราะของที่นี่เขารับประกันถึงราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาช็อปกันนะคะ อยู่ที่ Teddy Air Link Market Street ค่ะ สถานีรถไฟฟ้า Airport Link รามคำแหงนั่นเอง ก่อนจากการตุ๊กตาต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทางช่องโชว์สีภาคบางกอกชาแนลและก็ช่องปาร์ตี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมว่า IPM ของเราสามารถดูย้อนหลังได้แล้วทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่า IPM Production ค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวไปช็อปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time.